สวัสดีครับ วันนี้มีเจ้าโลมาน้อยนะครับ ลูกค้าคนดีคนเดิมของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าได้มาเปลี่ยนแม็ก Ori Chapter 4 นะครับ ขอบ 17 รัดด้วยยาง Michelin Primacy 4 แล้วก็ใส่ part นะครับ ก็จะมีลิ้นหน้าแล้วก็ลิ้นข้างนะครับ วันนี้ถึงเวลาที่ลอยคอไม่ใช่รอคอยนะครับ เป็นโช้ค Profender Drift นี่ปรับ 16 ระดับนุ่มแข็งหน้าหลังนะครับ จัดทรงได้ standard ถึงโหลด 1 นิ้วนี่ก็ ตัวนี้ลูกค้ารอคอยกันมากนะครับ ตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้ก็คือเบรกนะครับ ลูกค้าอัปเกรดเป็นเบรกตัวนี้จะเป็นของ Tesla Model S นะครับ มาพร้อมขาเบรกตรงรุ่น นี่แล้วก็เราจะมี เบรกตัวนี้จะเป็นเบรก4 pot นะครับ ข้างหน้าแล้วก็เราจะทำการไล่น้ำมันเบรกด้วยเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่อง vacuum นะครับของทางค่ายโฟตอนนี่ก็การไล่เบรกเราจะใช้เครื่องเป็นหลัก เราจะไม่ย่ำนะครับ เราจะไม่เข้าไปย่ำเพราะว่ามันมีการส่งผลต่อ ตัวลูกสูบในแม่ปั๊มเบรกเนาะลูกยางทั้งหลายมีโอกาสเสื่อมได้ แล้วก็พวกนี้เราใช้เครื่องไล่อากาศจะเป็นศูนย์แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าคันนี้ ที่แต่งเต็มทั้งแม็กยางโช้คเบรก part รอบคัน เสร็จแล้วจะออกมาสวยหล่อขนาดไหนนะครับ อยากลองมากเลย ไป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  สวัสดีครับ รถไฟฟ้าของเราทั้ง 2 คันนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 คันก็เดี๋ยวจะรีวิวคันนี้ก่อนนะ ก็ BYD Dolphin Standard นะครับ เปลี่ยนแม็ก Ori Chapter 4 นะครับ นี่รัดด้วยยาง Michelin Primacy 4 ตอนนี้วันนี้เข้ามาเติมโช้คนะครับ ก็จะเป็นโช้ค Profender Drift แล้วก็ทางร้านเซตเบอร์ไว้ให้ตอนนี้ยังเป็นเบอร์ 88 เดี๋ยวจะไปลองกับลูกค้าอีกทีนึงแต่จากที่ไปลองมาก็โอเค ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยจากรถเดิม เพราะ คันนี้ ถ้าเทียบกันระหว่าง Standard กับ Extended เนาะ Standard จะขับได้ feeling ที่ดีกว่าในตอนที่เป็นโช้คเดิมนะครับ ก็มาเจาะรายละเอียดกันโช้คตัวนี้เป็นปรับ 16 นะครับ Profender Drift ปรับ 16 ระดับ มีสปริงหน้าหลัง ความสูงได้ตั้งแต่ Standard จนถึงโหลด 1 นิ้ว คันนี้ลูกค้าเลือกทรง Standard เพราะติดปัญหาเรื่องที่บ้านมีทางชันก็เลยไม่อยากจะโหลดนะครับ ต่อด้วยลิ้นหน้าและลิ้นข้างนะครับ นี่ลิ้นคาร์บอนสวยๆ งามๆอ๋อ คันนี้ลืมไปนี่มีเบรกลืมพูดเบรกได้ยังไงเบรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เบรกนะครับเป็น Tesla Model S จานลาย Type 3 ขนาด 330 มิลเฉพาะคู่หน้านะครับคันนี้ติดตั้งไปก็ คันนี้เมื่อกี้ไปลอง test มาถือว่าโอเคเลยลูกค้าชอบแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Dolphin Standard จบการรีวิว ก็เพื่อนๆ คนไหนที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ ทุกรุ่นเลยสามารถปรึกษาเราได้นะครับสอสุดแม็กไฮกรุ๊ปหาดใหญ่ 097-956-6562 ให้คำปรึกษาทุกรุ่นการแต่งทุกสไตล์ปรึกษาได้คุยได้ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับ กิ้งกลางเข้ามา ขอบคุณครับ